ครับบ้านก็จะเอนนะครับ จะมีแขวนประจำตัวนะครับ
มีหญิงเล็ก
เล็ก หญิงเล็ก
เล็ก
เล็กไหม เล็กไว้
เราเล็กอะเราเล็ก
ครับติดไว้นะเราเล็กเราติดไว้
เราน้องเลย
บีบไปเลยบีบไปเลย
เราเล็กนะครับเราเล็ก มีหญิงเล็กก็ต้องมีหญิงใหญ่เอาหญิงใหญ่
เราใหญ่เราต้องโชว์นิดนึงอ่ะหญิงใหญ่
เราใหญ่เราใหญ่ เราใหญ่ เอาเราใหญ่เราใหญ่เร็ว
ครับตาม step ตัวละครเป๊ะเลย
เอาหญิงใหญ่
ใหญ่หญิงใหญ่ หญิงใหญ่
หญิงใหญ่ให้มันสวยๆหน่อยหญิงใหญ่น่าเกลียดไป เราใหญ่เอาหญิงใหญ่ทีนึง
ลองดูลองดูครับลองดู
พจมาน พจมาน
ครับสะบัดขวา
พจมาน พจมาน
แบบมี acting นิดนึงนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นี่
พจนี
ละลาย ลายธรรมดาไปนะครับเอาอีกหน่อย
นั่นแหละต่อไปพี่ชายน้อยจัดให้เลย
ทำไงครับชายน้อยเป็นไงเป็นตัวละครไงครับ ใช่ไหม
เอาน้อยไปที่เลย
ลองดูลองดูลองดู
เอาลองดู เอาพอได้พอได้เอาต่อไปนี่ชายกลางชายกลาง
โอเค
รออย่างเดียวเลยต่อไปคนสุดท้ายทีเด็ดนะครับ ใครเคยกินโรตีมั้ง เคยไหมครับเคยกินโรตีไหม โรตีแป้งไงครับตียังไง ตีอย่างนี้ใช่ไหม ตีแป้งออกไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ให้ตีครับแค่เหมือน
แต่ว่า คนสุดท้ายเนี่ยทีเด็ดยังไงครับเขาคือหม่อมแม่ครับลักษณะของหม่อมแม่โรตีร่อนโรตีครับเอา
ครับ ดูครับนี่โรตีนะ ดูโรตีนะครับ
ย่อลงไปนิดนึงเอาหม่อมแม่หม่อมแม่หม่อมแม่นะครับ เอาลอง
ลองดูครับลองดูลองดูครับลองดู
ลองดูลองดู
ลองดูลองดู ลองดูครับ
คนบอกเคยอะไรป่าที่แล้ว เอา ลองจับไม้ไปสิครับ เห็นไหมครับถ้าคนไม่เคยเป็นมันจะจับอย่างนี้เหรอ ไม่เป็นเราถึงได้จับอย่างนี้จับแล้วตึงใหญ่เลยโอ้ไม่เคยเป็นเลยเอาช่วยกันร้องเพลงนะครับช่วยกันร้องเพลงเอา บ้านทรายทอง
บ้านครับบ้านไม่ขึ้นนะครับบ้านครับ
บ้านทรายทองยังไงบ้านบ้านบ้าน
บ้านทำไมครับบ้านบ้าน
บ้านเร็วบ้าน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 ทรายทอง
บ้าน ไหน
แล้วแต่ครูจะเรียกไปนะครับ character ของใคร
ไอของมันนะจำให้ดีนะ
ถึง dialogue ของใครคนนั้นต้องทำนะครับ character ของใครของมันนะครับเอามีหญิงเล็ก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 โอ้ยเล็กเอาหญิงใหญ่
เล็ก
โคตรใหญ่เลยเอามี ชายน้อย
น้อย
ชายน้อย
น้อย
ชายน้อยเร็วเร็วเร็ว
ไว้
ชายน้อยโอ้สุดยอดสุดยอด รอบเทสนะครับ มีชายกลาง
กลาง
ชายกลางหม่อมแม่หม่อมแม่ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ไม่ใช่ เอ้าหม่อมแม่หม่อมแม่หม่อมแม่เร็วครับหม่อมแม่เร็ว
เดียวเลิกครับ
เอาทำดีทีเดียวเลิกเร็วหม่อมแม่หม่อมแม่หม่อมแม่ หม่อมแม่เร็วเร็ว โอ้ยหัวเราะอย่างเดียวเลยเอาคนนี้ไปเป็นหม่อมแม่ดีกว่า มานี่เลยครับมานี่เลย
มาครับมามามา ไปครับไป